ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ พระธรรมโยบบทที่ 23 หัวข้อวันนี้ก็คือเผชิญความรู้สึกเมื่อมีคำถามแต่ไร้คำตอบ เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องหาวิธีว่าจะเผชิญในสถานการณ์ที่ความเงียบสงบแล้วก็ไม่มีคำตอบเลยเนี่ยเราจะอยู่ยังไงนะครับในพระธรรมบทนี้ จะสอนอะไรกับเราแล้วก็ เราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญแล้วก็ต้องทำตามด้วยเมื่อเราทำตามชีวิตก็จะดีขึ้น ทำตามทุกข้อทุกตอนในพระคำของพระเจ้า ชีวิตก็จะดีขึ้นในทุกด้านในทุกทางนั่นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวน้องนีนะฮะอ่านพระธรรม โยบบทที่ 23 นะครับเชิญเลยครับ
ค่ะพระธรรมโยบบทที่ 23 นะคะ กล่าวว่า แล้วโยบตอบว่าคำร้องทุกข์ของข้าก็ขมขื่นในวันนี้ด้วย มือของข้าก็หนัก เพราะการร้อง ครวญครางของข้า โอ ข้าอยากทราบว่าจะพบพระองค์ได้ที่ไหน เพื่อข้าจะมาถึงที่ประทับของพระองค์ ข้าจะยื่นคดีของข้าเฉพาะพระพักตร์พระองค์ และบรรจุข้อโต้แย้งให้เต็มปากข้า ข้าจะทราบว่าพระองค์จะทรงตอบข้าอย่างไร และเข้าใจสิ่งที่พระองค์จะตรัสกับข้า พระองค์จะทรงสู้คดีกับข้าด้วยพลานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์หรือเปล่าเลย พระองค์จะทรงฟังข้า ณ ที่นั่นคนเที่ยงธรรมจะสู้ความกับพระองค์ได้ และข้าจะรับการช่วยกู้ให้พ้นจากผู้พิพากษาของข้าเป็นนิจ ดูเถิด ข้าเดินไปข้างหน้า แต่พระองค์มิได้สถิตที่นั่น และไปข้างหลัง แต่ก็ไม่สังเกตเห็นพระองค์ ข้างซ้ายที่พระองค์ทรงทำกิจ ข้าก็ไม่เห็นพระองค์ ข้างขวาที่พระองค์ทรงซ่อนอยู่ ข้าก็ไม่พบพระองค์ แต่พระองค์ทรงทราบทางที่ข้าไป เมื่อทรงทดสอบข้าแล้ว ข้าก็จะเป็นอย่างทองคำ เท้าของข้าเดินตามติดรอยพระบาทของพระองค์ ข้าถือรักษาพระมาราคาและมิได้หันเห ข้ามิได้พลาดจากพระ บัญญัติแห่งพระโอษฐ์ของพระองค์ ข้าสะสมพระวจนะแห่งพระโอษฐ์ของพระองค์ไว้มากกว่ากฎเกณฑ์ของข้า แต่พระองค์มีพระทัยแน่วแน่ แล้วผู้ใดจะห้ามพระองค์ได้ พระองค์มีพระประสงค์สิ่งใด พระองค์ก็ทรงทำสิ่งนั้น เพราะพระองค์จะทรงทำสิ่งที่ทรงกำหนด ให้ข้านั้นครบถ้วน และสิ่ง อย่างนั้นมากมายอยู่ในพระดำริของพระองค์ เพราะฉะนั้นข้าจึงหวาดผวาเฉพาะพระพักตร์พระองค์ เมื่อข้าตรึกตรองข้าก็คลานคลาม ต่อ พระองค์ พระเจ้าจะทรง ทำให้ใจข้าอ่อนเปลี้ย องค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์จะทรงให้ข้าสะทกสะท้าน ถึงกระนั้นข้าจะไม่ถูกตัดขาดโดยความมืด แม้ความมืดจะปกคลุมหน้าข้าไว้
ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับนี่เป็นพระคำของพระเจ้าโยบบทที่23นะครับเรานึกภาพในช่วงเวลานั้นที่ โยบต้องการคำตอบนะในขณะที่ดำเนินชีวิตอย่าง ชอบธรรมถูกต้องนะครับแต่ทำไมเกิดเหตุร้ายเกิดขึ้นในชีวิตของเขาแล้วก็ เขาอยู่ในสภาพที่เจ็บป่วยนะเป็นฝี ทั้งตัวเลยนะ แล้วก็ในสภาพแบบนั้นนะครับพี่น้อง เพื่อนที่มาก็ไม่ได้ ให้คำตอบแล้วก็ไม่เพียงแต่ปลอบโยนหรือให้คำตอบไม่มีคำเหล่านี้แต่ ซ้ำเติมชีวิตของโยบแล้วก็ตัดสินชีวิตของโยบว่าโยบต้องทำผิดต่อพระเจ้าแล้วก็ทำบาปอย่างร้ายแรงแน่ๆเลยถึงต้องเผชิญกับสถานการณ์ยากลำบากแบบนี้เผชิญกับความทุกข์แบบนี้นะครับแล้วก็ โยบเองก็ พูดกับพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าพระเจ้าก็ไม่ได้ตอบนะในท่ามกลางที่เกิด เหมือนกับ ไม่มีคำตอบสำหรับคำอธิษฐานคำร้องทูลเนี่ยนะ โยบก็มีความรู้สึกหวั่นไหว ในพระธรรมของพระเจ้าโยบบอกว่าสะทกสะท้าน โยบกระทบกระเทือนจิตใจอย่างมากนะครับ ไม่ว่าไปที่ไหน ไปข้างหน้าก็ไม่พบพระเจ้าไปข้างหลังก็ไม่เจอพระเจ้าไปทางซ้ายก็ไม่เจอไปทางขวาก็ไม่เจอ ไม่ได้รับคำตอบเลย โยบปรารถนาที่จะ พบพระเจ้าแล้วก็อยู่ต่อหน้าพระองค์แล้วจะถามพระองค์ว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้ พี่น้องครับนี่คือโดยสรุปที่ เอามาเล่าเป็น แนวคิด สรุปให้กับพวกเรานะผมก็ เมื่ออ่านแล้วเนี่ยก็นึกภาพว่าบางทีสถานการณ์ที่ เราเจอเนี่ยนะคือเราอาจจะไม่เจอกับสถานการณ์ร้ายแรง เหมือนกับโยบแต่ว่าเราจะเจอกับสถานการณ์ที่บางครั้งเหมือนกับว่าเราโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วก็ มันเหมือนกับ ไม่มีใคร หรือบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าพระเจ้าอยู่ไหน พระเจ้ากำลังดูชีวิตของเราหรือเปล่าพระเจ้ากำลัง ฟังคำอธิษฐานของเราไหม เราจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับหรือบางครั้งเนี่ยเราคุยกับคนรอบข้างเราคุยกับเพื่อน แต่ว่าเพื่อนเนี่ยเฉยหรือก็ไม่ได้ตอบสนองไม่ได้คุยอะไรกับเราเราไม่ได้รับคำตอบจากเพื่อนกับคนรอบข้างอะไรเงี้ยนะครับหรือบางครั้งเรารับใช้พระเจ้า เราเทศนาเราสอน แต่ว่า สมาชิกหรือคนที่เราพยายามที่จะสื่อสารกับเขาเนี่ยเขาไม่ได้ตอบสนองเลยเขาเฉยๆเขาเหมือนกับว่าเอ๊ะ ได้ยินหรือเปล่าเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ย แล้วทำไมไม่เห็นตอบสนองเลยนะหรือเราไปประกาศข่าวประเสริฐ ของพระเจ้าประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ข่าวดีของพระองค์ให้กับ คนที่เราอยากให้เขาตอบสนองแต่เขาเฉยๆกับไม่มีคำตอบพี่น้องครับสิ่งที่ เราจะต้องเรียนรู้ก็คือ ว่าในท่ามกลางสถานการณ์เป็นแบบนี้เราจะเผชิญกับมันยังไง เราจะอยู่อย่างไรนะเราเห็นภาพของโยบเนี่ยโอ้โหมันทำให้ คือความเงียบเนี่ยมันมีพลังนะมันทำให้กระเทือนต่อชีวิตของเราได้มันกระทบชีวิตของเราได้ถ้าเกิดเราสื่อสารออกไปเราถามออกไปมันไม่มีคำตอบกลับมาเนี่ยเราจะคิดเหมือนกับโยบนี่แหละนะครับก็คือว่าเอ๊ะพระเจ้าจะยังไงนะพระเจ้า ต้องการที่จะทำร้ายเราต้องการที่จะอะไรกับโยบไหมอะไรเงี้ยนะโยบรู้สึก กลัวสะทกสะท้านแล้วก็หวั่นไหวอย่างมากนะครับพระเจ้ายังรักหรือเปล่าพระเจ้ายังโอเคกับโยบไหมนะครับ ในลักษณะแบบนี้เราเองก็เจอกับสถานการณ์ที่เป็นแบบนั้นแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า เรา ต้องทำบางสิ่งบางอย่าง เหมือนโยบเนี่ยโยบไม่อยู่นิ่งอ่ะ เดินไปข้างหน้าถอยไปข้างหลังไปทางซ้ายไปทางขวาทำทุกวิธีทางที่จะพบทางออกนะ เราเองหลายๆครั้งเราก็พยายามที่จะทำทุกวิธีทางนะ แบบนั้นนะครับเนาะทีนี้เนี่ยนะครับ เรา อาจจะรู้สึกเราจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นแบบนี้ ผมมองว่านี่แหละเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ที่มีข้อจำกัดนะมันไม่มีอะไรที่เมื่อเรา กระวนกระวายเมื่อเราเป็นทุกข์เมื่อเราสะทกสะท้าน ก็เป็นความอ่อนแอของมนุษย์เราที่เราเองเนี่ย มันเป็นปกตินะ ทีนี้แล้วเราจะผ่านตรงนี้ได้อย่างไรเป็นเรื่องที่น่าคิดมากๆนะครับ เนาะ เรา จะมาถามตัวเองด้วยกันดีกว่านะมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าเนี่ยเมื่อคุณมีคำถามแต่ไร้คำตอบเนี่ยคุณรู้สึกอย่างไร นะเรารู้สึกเหมือนกับโยบไหม มันกระทบกระเทือนจิตใจของเราไหม นะ หลายๆคนเนี่ยเขาเรียกว่า ถ้าเราขาดความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยเราก็จะ มีอารมณ์ขึ้นมาทันทีเลยเราไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์ได้ ทำไมถามแล้วไม่ตอบทำไม พูดแล้วทำไม ไม่เชื่อฟังอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมีอารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้นนะ แล้วก็ในสถานการณ์ที่เราอธิษฐานต่อพระเจ้าแต่พระเจ้า ไม่ได้ เหมือนกับว่าไม่ได้ฟังเราหรือเอ๊ะคำตอบที่เราต้องการอยากจะให้มันเป็นแบบนี้แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการเนี่ยอันเนี้ยนะ เรารู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ ผมเชื่อว่าเราก็มีความแตกต่างหลากหลายในความรู้สึกนะแต่สิ่งที่เป็นคำถามประการที่สองก็คือว่าจะเผชิญกับความเงียบอย่างถูกต้องได้อย่างไรเผชิญกับ การที่ไม่ได้รับคำตอบตรงนั้นเนี่ยอย่างถูกต้องได้อย่างไรนะ นะครับมันมีคำตอบอยู่ในพระคำของพระเจ้าเนี่ยเยอะมากนะครับจงวางใจในพระเจ้า จง นิ่ง จงอธิษฐาน นะ แล้วก็พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งกำลังจากพระเจ้า พระคำของพระเจ้าเหล่านี้เนี่ยเป็นถ้อยคำที่ ให้วิธีการเผชิญกับความเงียบ นะของเราได้ นะเป็นทางออกเป็นทางที่ เราจะเผชิญกับความเงียบ ได้อย่างมีสันติสุขแล้วก็ อย่างไว้วางใจในพระเจ้าเนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าเมื่อเราเผชิญกับความเงียบ เราไม่รู้ว่าจะไปทางไหนจะไปซ้ายไปขวาไปนะเราก็อยู่นิ่งๆซะ นะแต่ประเด็นปัญหาก็คือบางครั้งนิ่งไม่เป็นนะ นิ่งไม่เป็น แล้วก็พอนิ่งไม่เป็นเนี่ย มันก็เลย เข้าทาง ศัตรูของเราคือซาตานวิญญาณชั่วมันก็ใช้ ความคิดเข้ามาในสมองของเราเราก็คิดเองเออเองแล้วก็ตัดสินใจเอง เรา ก็หาคำตอบของคนนั้นเนี่ยด้วยตัวของเราเองว่าเรา ตอบสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้ตอบ เราก็คิดว่าไอ้นี่แหละเป็นคำตอบที่มาจากพระเจ้าเราก็คิดเองแล้วก็ทำให้ เมื่อเราเชื่อความคิดเหล่านั้นเนี่ยชีวิตของเราก็เผชิญกับปัญหา ดังนั้นเมื่ออยู่ในความเงียบสงบไม่มีคำตอบใดๆเราก็ยังไม่ต้องทำอะไรแค่นั้นเองนะก็อยู่นิ่งๆซะอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร รอจนกว่าจะมีความชัดเจนกลับมา จนกว่าจะมีคำตอบนะครับ แล้วก็หลายครั้งที่เราเผชิญความเงียบแบบผิดๆก็คือว่า เราคิดว่า คนที่เราสื่อสารไปเนี่ยที่เขาไม่ตอบที่เขาไม่พูดที่เขาไม่ ให้อะไรกับเราเนี่ยเพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ทีนี้หลายครั้งมันก็เป็นความคิดที่ไม่ได้ถูกต้องไม่ได้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง แล้วเราก็มีอคติเราก็มีอะไรต่างๆต่อคนรอบข้างเหล่านั้น นี่คือปัญหาดังนั้นเราจะเผชิญได้ก็ต่อเมื่อเราพึ่งกำลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนเปาโลที่บอกว่า เผชิญกับทุกสถานการณ์ได้ทุกกรณีได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลัง อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆแล้วก็ดูว่าพระเจ้าจะให้คำตอบยังไงแล้วก็คนรอบข้างที่ให้คำตอบยังไง พี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นการรับใช้พระเจ้าการประกาศการเป็นพยานนะครับคนที่ฟัง เขาอาจจะเฉยๆเขาจะไม่ได้ตอบเราในเวลานั้นแต่ข่าวประเสริฐก็ถูกบันทึก เข้าไปในความจำของเขาแล้วข่าวประเสริฐก็ ทำงานในชีวิตของเขาแล้ววันหนึ่งเมื่อถึงเวลา เขาจะคิดถึงสิ่งที่เราพูด นะครับถึงแม้สิ่งที่เราสอนสิ่งที่เราแนะนำเขาจะไม่ได้ตอบสนองเขาจะไม่ได้เชื่อฟังในเวลานี้แต่เมื่อถึงเวลาเขาจะคิดถึงคำพูดของเราว่า ครั้งหนึ่งเราเคยได้ยินคำพูดแบบนี้เคยได้ยินคำสอนแบบนี้แล้วก็จะหวนกลับมาตอบสนองถึงเวลานั้นนะครับแล้วก็งานของเราที่เรารับใช้พระเจ้าพระเจ้ามีเวลาของพระองค์ พระองค์จะประทานคำตอบ ถึงเมื่อถึงเวลา ถึงแม้วันนี้เราถามแต่ว่าเหมือนกับพระเจ้าเงียบแต่พระเจ้า ทรงมีเวลาแล้วก็วิธีการที่จะมอบให้กับเราอยู่แล้วนะครับจะหนุนใจคนรอบข้างให้วางใจในเวลาที่ไม่มีคำตอบได้อย่างไร นะครับนี่ก็เป็นเรื่องยากเนาะเวลาคนที่กระวนกระวายใจคนที่ทุกข์ใจร้อนใจเนี่ยเขาอยู่ไม่นิ่งแล้วเราก็บอกว่าอยู่นิ่งๆไม่ต้อง ไปกระวนกระวายเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะครับแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราเอง เมื่อรู้แล้ว ถ้ายังไม่มีคำตอบก็ไม่ต้องไปทำอะไรก็อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆแล้วก็ทำในสิ่งที่เราต้องทำในวันนี้อย่างดีที่สุด เมื่อเราทำแบบนี้แล้วเราก็ได้รับคำตอบชีวิตของเราก็ไม่หวั่นไหวชีวิตของเราก็ไม่ทุกข์ร้อนชีวิตของเราก็ยังมีแฮปปี้สันติสุขอยู่ คนรอบข้างไม่เห็นชีวิตของเราเขาก็จะมีโอกาสเราเป็นแบบนี้ได้อย่างไร ก็ เราสามารถที่จะตอบเขาได้ว่าเราพึ่งพระเจ้าไงพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็พระคำของพระองค์ที่เราอ่านทุกวันอธิษฐานทุกวัน เป็น วิธีที่พระเจ้าช่วยเราแล้วก็นำเราเมื่อเขาเปิดใจแล้วก็ นำเอาพระคำของพระเจ้าไปใช้ชีวิตแล้วก็พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพระเยซูคริสต์เขาก็จะมีชีวิตที่วางใจแล้วก็ไม่ต้องกระวนกระวายเมื่อต้องอยู่ใน ช่วงเวลาที่ มีคำถามแต่ไร้คำตอบด้วยเช่นเดียวกันเอเมนไหมครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราแล้วก็นำเรา ในขณะที่เราเผชิญกับ ความเงียบเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่มีคำตอบในเรื่องใดๆเหมือนกับโดดเดี่ยวลำพังขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราที่เราสามารถที่จะนิ่งได้รอคอยได้พระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์ออกไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป